สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง JAIJAI หนึ่งสองห้า นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถสายฟรีคันใหม่นะครับ ชื่อว่า Thunderbolt เน้นทางค่า turn นะครับ ส่วน passive เหมือนจะออกไปทางสาย item นิดหนึ่งนะครับ เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า นี่ ที่เวิร์กช็อปนะครับมันก็เตรียมหลอดไฟมาแล้ว สุ่มกัน อังมาหนึ่งอัน ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ อ่ะสุ่มต่อ มาอีกหลอด จัดไป เฮ้ย ไม่ติดหรอก คันนี้เพิ่งมาเข้าเมื่อเช้านี้เลยนะครับ อ่า ได้มาแล้ว บอกเลยว่าโคตรเท่ครับคันนี้ หล่อเท่ อ่า เราไปใช้เลย มา เราใส่ชิปกันก่อนนะครับ ผมอัพไปด้วยเลยดีกว่า แต่อาจจะอัพไม่เต็มนะครับ เพราะ ทีพอยต์น้อย อัพในระดับหนึ่งก่อน ผมก็อัพได้เท่านี้นะครับ นิดเดียวเอง ไม่หรอก อ่า เราดูหน้าตาก่อนนะครับ เฮ้ย คล้ายๆกับรถ เอ่อ Speed Pass ซีซั่นสิบหกนะครับ ที่มีเขาแบบยูนิคอร์น อันนี้ก็เหมือนกันเลยแต่แค่หล่อเท่กว่าครับ อ๋อ เหมือนจะหก boost นะ หก boost หรือเปล่า เดี๋ยวนับกัน อ่า ส่วนคันนี้ยังไม่มี skin นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า มาครับ ลง rank ตอนนี้ก็รี season นะครับ ตกมา diamond มา ดูซิว่าคันนี้มันจะดีหรือเปล่า ส่วนอันดับนี้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะมันเพิ่งเข้าเมื่อเช้านี้เลย แต่ผมหวังว่าคันนี้จะโหดกว่า Night of Dark นะครับ เพราะจริงรถสายฟรีที่เข้าเซิร์ฟจีนมาเนี่ย ยังไม่มีคันไหนที่มันโหด Night of Dark แบบเยอะๆเลย มีแบบใกล้เคียง มา แต่คันนี้บอกเลยว่าความเท่นี่คือ สุดๆครับ สุดๆ เฮ้ย เราเจอคนขี่รถดาบด้วย อ่า คันนี้ดูไฮเทคนิดนึงนะครับ แล้วก็พบว่าตลอด ห้าหก เดือนคันนี้ดูเท่สุดแล้วครับ ของรถสายฟรีนะ ที่เข้าเซิร์ฟกด mini boost มาสาม boost ครับ ไม่แน่ใจว่าคันนี้มันสายอะไร คันนี้มีแบบแถบข้างๆเหมือนกับ เอสตาร์เกเซอร์ นะครับ ส่วน passive ยังไม่มั่นใจนะ แต่ถ้าไม่มี passive ติดแปลว่าคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นสาย เอ่อ ไม่ดี สาย item แต่ดูจากสภาพปั๊บมันจะสาย item แน่เลย ไม่น่าใช่สาย racing นี่ผมเอามาลองเล่น racing กันนะครับ ไอ้นี่ขนาดไม่ได้อัพนะ รู้สึกว่าแรงอยู่นะ ถือว่าได้อยู่ คันนี้เน้นทางค่า turn นะครับเนี่ย แรง boost ก็ได้เลยนะ ไม่ได้แย่ เล่นง่ายครับคันนี้ เล่นลื่น ชิวๆ รู้สึกแบบเอฟเฟกต์มันยังไม่สุดเลยเนี่ย เอฟเฟกต์ boost เนี่ย ยังดูแบบจางๆครับ หรือมันยังอัปเดตไม่เสร็จก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมมาคลิป gameplay ดีครับ เผื่อจะมีอะไรเข้ามาเพิ่ม ส่วน passive ผมแปลได้หรือมันเข้าเซิร์ฟไทยแล้วผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ครับ เออผมยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟไทยดูเลยนะ ว่าคันนี้เข้าเซิร์ฟไทยด้วยหรือเปล่า ผมรู้อย่างเดียวคือมันเข้าเซิร์ฟจีนอะ แต่ไม่น่าเข้าเซิร์ฟไทยแล้วครับ เพราะมันไม่เข้าพร้อมกัน เพราะว่าคันนี้จะอีกเก้าเดือนเข้าไทยครับ เพราะเวลาจะต่างกัน เซิร์ฟจีนเปิดก่อนเซิร์ฟไทยเกือบปีนึงครับ ก็ต้องรอไป เพราะว่าผมรู้แล้วครับคันนี้น่าจะเป็นสาย item นะ ไม่น่าใช่สาย racing แล้วก็ racing ได้อยู่ครับ แต่ไม่มี passive passive เป็นสาย item นะครับ อ่าในสุดหาห้องเจอนะครับ บอกเลยว่าตะกี้กดหาห้องเป็นสิบนาทีนะกว่าจะเจอ นี่เป็นโหมด item นะครับ ซึ่งถ้า passive ไม่ผิดมัน ถ้ามันจะโดนทอร์นาโด โดนอะไรสักอย่างยิงแล้วเหมือนในตัวเพิ่มขึ้นเองหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าโดนยิงแล้วเป็นอะไรเดี๋ยวก็รู้ เพราะว่าคันนั้นน่าจะสาย item แน่เลย แน่นอนนะพอ racing skill ไม่ติด เพราะว่าสาย item ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่จากที่ดูว่าไปเล่น racing มันก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แบบ จะไม่ต้องเป็นสาย item จ๋าขนาดนั้น racing ก็ได้ครับ โอ้ย ชน ไป ผมว่าคันเนี้ยสมควรนำมาเล่นในโหมดนี้มากกว่าครับ ไป กันเอ้ยได้ในโตมาครับ ไม่แน่ใจเพื่อนส่งให้หรือไงเนี่ย มันปลาหมึก โดนยิง ไม่ติด มันจะติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนยิงอ่ะ อ่า passive ติดแล้วครับ อ๋อ ตะกี้ถ้าดูไม่ผิดนะครับ ไอ mini boost อะมันเด้งรัวๆเลย อย่าบอกนะว่ามันคือร่างก๊อปของ คันนั้นอะไอ ดี วาย Win หรือเปล่า ไม่ใช่ดิ เอ่อจำชื่อไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้ดูถ่ายคลิป ที่มันจะโดนยิงแล้วมันจะมี mini boost ขึ้นทุกวิอะ เป็นเวลาเท่าไหร่นี่แหละ คันนี้ถ้าดูไม่ผิดจะดูย้อนไปดูต้นคลิปนะครับ เหมือนมันจะขึ้นสี่ครั้งมึงสี่วิ ทุกๆวิก็สี่ครั้ง เออ นั่นแหละ ชน passive ติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าผมรู้คำแปลมาแล้ว แล้วนี่ไง mini boost ติดทุกวิจริงๆด้วยครับ โอเค รู้แล้ว passive มันคือถ้ามันโดนแบบ เอ่อ กระสุนเรือดำน้ำยิงใส่มันก็จะ มีสิ่งที่เรียกว่า ไอ mini boost อ่ะติดทุกๆวิ แล้วเดี๋ยวย้อนไปดูอีกทีครับว่ากี่ครั้งอ่ะโดนเนี่ย ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวย้อนไปดูครับว่ามันติดกี่วิกันแน่งงหมดละ เดี๋ยวคลิป gameplay จะตามมาทีหลังนะครับ เราย้อนกลับไปดูก่อน อ่า ถ้าดูไม่ผิดนะครับ เหมือน ถ้ามันโดนยิงหรือโดนพายุอะไรพวกเนี้ย คือ มันจะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ passive จะติดนะครับ ถ้าติดแล้วก็คือ mini boost เพิ่ม mini boost เราจะได้ mini boost มาใช้ สี่ ครั้งนะครับ นั่นเอง ถ้าแปลไม่ผิดนะครับ ซึ่ง skill คันนี้ก็จะเหมือนกับคันนี้ครับ ไอ้ Wind Breaker ครับ คันนี้แหละ คันนี้เหมือนมันจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มันจะติด ทุกๆวิ ห้าครั้งนะครับ อันนี้ห้า อันนี้สิติด ติดแล้วมันจะได้ห้า boost นะครับ ส่วนนั้นจะได้สี่ boost แต่จะมีโอกาสติดมากกว่า เออ แบบว่าอันเนี้ย ไอ้รถคันใหม่เนี่ยมันคือร่างแยกของ รถ Wind Breaker ครับ อ่าขอจบคลิปการรีวิวรถ คันนี้ไว้ให้นะบายบาย สวัสดีครับ